ชาวราศีสิงห์ก็ขอ เชิญชวนให้ท่านทุกท่านที่ได้เข้ามารับฟัง ว่าภายในช่วงของวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นั้น ดวงดาวพฤหัสก็จะทำการโคจรโยกย้ายเปลี่ยนราศีจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นมีการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกันรวมถึงในด้านของ การดำรงชีวิตประจำวันด้วย การเงินการทองของท่านนั้นก็จะมีใช้มีสอยไม่ขาดมือ จะผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นดวงชะตาของท่านก็ถือว่าตกต่ำมาก จะพึ่งพาอาศัยกับใครก็ยาก การเงินการทองในช่วงนั้น ก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง บางเดือน ไม่พอใช้ก็มี การค้าการขายในช่วงนั้นก็ถือว่าขาดทุนบางครั้งท่านก็อาจจะต้องคิดจนปวดหัว ทำอะไรก็ตกต่ำและก็ ขาดทุนอยู่เสมอในช่วงก่อนนั้นแต่ พอถึง วันที่ สามสิบ เมษายน ถ้าหากว่าผ่านไปแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะหมดไป สำหรับสิ่งที่ไม่ดี ต่อจากนี้ไปท่านก็จะเจอแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาหาชีวิตของท่าน รวมถึง ในด้านของการเงิน ก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ถ้าหากว่าท่านทำการค้าขายในช่วงต่อไปนี้ท่านก็จะขายดิบขายดีจะมีกำไรที่งดงามจะมีเงินเป็นกอบเป็นกำบางท่านนั้นก็จะได้เป็นเศรษฐีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดหรือว่า บางท่านก็อาจจะได้เป็นเศรษฐีอย่างไม่รู้ตัวบางท่านที่ทำงาน เกี่ยวกับรับราชการนั้นก็จะมีเจ้านายรัก และจะสงสาร บางท่านก็จะได้เลื่อนตำแหน่งได้เป็นใหญ่เป็นโต ก็มีในด้านของการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆถ้าหากว่าท่านใด ได้ทำธุรกิจส่วนตัวท่านก็จะมีกำไร อย่างเห็นได้ชัดท่านจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนหรือว่าเงินก้อนอีกต่างหากก็ถือว่าในด้านของการเงิน ท่านจะมีความโดดเด่นอยู่มากในช่วงนี้ ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะได้เป็นผลสำเร็จ ทั้งนี้คนที่อยู่รอบข้างก็มีการให้ความสนับสนุนท่านอีกต่างหาก บางท่านก็จะมีเงินเหลือ เหลือใช้เหลือเก็บบางท่านก็เอาไปลงทุนอีกต่างหาก เอาไปลงทุนอีกหลายอย่าง บางท่านก็ เอาไปซื้อหุ้นหรือว่าไปเล่นหุ้น บางท่านก็เอาไปซื้อทอง ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงกันอยู่บ่อยครั้ง จะทำให้ท่านนั้นมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาในครอบครัวของท่านอยู่ตลอด บางท่านก็จะมีรายรับมากกว่ารายจ่าย ในด้านของโชคลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์นั้นขึ้นอยู่กับดวงชะตาราศีและวาสนา หนุนส่งนำพาให้ท่านนั้นได้ลาภ มาจาก บ้านไกลหรือว่ามาจากทางไกลจะนำเอาลาภเอาโชคมาให้ท่าน บางท่านนั้นก็ได้ โชคได้ลาภในด้านการที่เรียกว่าบอกขายที่ขายทางมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนหรือว่าหลายวัน แต่มาช่วงนี้ท่านอาจจะได้ขายที่ขายทางได้ บางท่านก็ได้ขายรถ บางท่านก็ได้ขายบ้านจัดสรร ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่าเป็นลาภลอย บางท่านก็ได้ลาภ ในความฝันก็มี บางท่านก็ได้มาจากตัวเลข บางท่านก็ได้มาจากมรดกตกทอดมาจากบรรดาที่เรียกว่าบรรพบุรุษ ที่มอบให้เรา ก็เรียกว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกอย่างหนึ่ง ชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้เรามาพูดถึงในสิ่งที่ท่านจะต้องระวังกันบ้าง ชาวราศีสิงห์นั้นที่จะต้องระวังในช่วงนี้ก็มี เรื่องของการงาน การทำงานในช่วงนี้จะมีการติดขัด นิดๆหน่อยๆบางงานที่ ท่านทำไปแล้วก็ต้องกลับมาทำใหม่อีกก็มี ถ้าหากว่าท่านมีลูกน้อง ทำด้วยก็ให้ท่านระมัดระวังในด้านการทำงาน เขาอาจจะทำให้งานของเราเสียหายหรือตัวเราต้องเสียชื่อ หากว่าเราใช้ลูกน้องให้เราระมัดระวังให้ดี และอีกอย่างหนึ่งการที่เราจะต้องระมัดระวัง ในด้านการที่เราคบใคร ก็อย่าไว้ใจเขา เขาอาจจะไม่จริงจัง หรือว่าไม่จริงใจกับเรา ในด้านของการเงินการทอง ถ้าหากว่าเราให้ใครเขาไปขอหยิบขอยืมนั้น ก็ให้ท่านระวังให้ดี ถ้าเราให้เขาไปแล้ว อาจจะไม่ได้คืน ถ้าหากว่าเราไปขอคืน อาจจะมีเรื่องมีราวกันก็ได้ ก็เพราะว่าเรื่องเงินเรื่องทองนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นดาบสองคม ถ้าหากว่าเราไปโกรธหรือว่าไป ขอยืมหรือว่าไปขอคืนถ้าหากไม่ได้เราไปโต้ไปเถียงหรือว่าไปพูดจารุนแรงก็จะทำให้ เราจะต้องเสียพวก เสียเพื่อน ก็ถือว่าการที่เรียกว่าให้เขาไปนั้นก็มีโทษกับเรา ในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราจะทำความดีกับใครในช่วงนี้ก็ให้ท่านคิดให้ดีเสียก่อนว่าชาวราศีสิงห์นั้นในเรื่องของความที่เรียกว่าเราไปช่วยใครในช่วงนี้ก็ถือว่าจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเราช่วยเขาแล้วเขาอาจจะไม่เห็นความดีของเราก็ได้ สำหรับในด้านของความรักในช่วงนี้ท่านใดยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้จะมีคนนำพาเอาคนรักนั้นเข้ามาหาท่านหรือว่าเรียกได้ว่า จะมีแม่สื่อแม่ชักนั้น นำพาให้ มารู้จักกันก็ได้บางคู่หรือว่าสำหรับท่านที่คบกันใหม่ๆ ที่ท่านเคยดูใจกันมานานท่านอาจจะได้มีโอกาสได้อยู่ร่วมกันหรือว่าได้แต่งงานกันก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าความรักของท่าน จะมีความสำเร็จอีกต่อไป ท่านอาจจะได้อยู่ด้วยกันจนมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกชนิดหนึ่ง สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วท่านก็ ชวนกันไปทำบุญทำทานบ้างในช่วงนี้จะเป็นการดี ถ้าหากว่าท่านไปทำบุญทำทานร่วมกันก็จะเป็นการที่เรียกว่า ความรักของท่านนั้นก็จะมีการที่เรียกว่าเสริมดวงชะตาให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ ในด้านของคู่ครองของท่านก็ ให้ท่านชวนกันไปทำบุญทำทานตักบาตรหรือว่าไปปล่อยสัตว์น้ำสัตว์บกจะเป็นการที่เรียกว่าดีมากๆในด้านของสุขภาพพรานามัยในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ ทุกท่านถ้าหากว่าท่าน เป็นคนหนุ่มเป็นคนสาวในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านยังแข็งแรงดีท่านยังไม่เจ็บไม่จนท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีความมนะทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรก็ทำอย่างแคล่วคล่องว่องไวท่านมีสติปัญญาที่เรียกว่าหากว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เฉพาะหน้าท่านก็แก้ไขด้วยสติปัญญาของท่านท่านเป็นคนที่เรียกว่าเฉลียวฉลาดเรียกว่าทันคนแต่ก็ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร คบได้ทุกชนิดนะครับถ้าหากว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะไปทางไหนในช่วงนี้ก็จะมีคนคอยให้ความสนับสนุนท่านอยู่ เรื่อยๆสำหรับชาวราศีสิงห์นั้น ท่านเป็นคนที่เรียกว่าใจดีมีเมตตา ชอบช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วและเป็นคนใจบุญอีกต่างหาก ไม่โกรธหรือว่าไม่โหดร้ายกับใครท่านเป็นคนใจดี และก็คบกันแล้วก็จะไม่มีการที่เรียกว่าเอาเปรียบใครทั้งนั้นเป็นคนที่เรียกว่าเรียบเรียบง่ายๆพูดจาไพเราะ พูดจาหวานเรียกว่ามีคนที่เรียกว่าติดตาม เรียกว่าต่อไปนั้นในดวงชะตาของท่านอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตก็เป็นไปได้สำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จอยู่เสมอไม่ว่าในด้านของการเงินการงานหรือว่าการค้าขาย รวมถึงในด้านโชคลาภโชคลาภความรักก็จะมีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับท่านที่เข้ามาฟัง ช่องของเรานั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังถ้าหากว่าเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มีความดีก็ให้ท่าน ช่วยกดติดตามไว้เราลงคลิปใหม่ๆอีกเราก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเดียวกันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังนี้จงโชคดีกันทุกคน ครับสวัสดีครับ